อาทิตย์สนุกสุขคิด ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sunday วันจันทร์วันจันทร์ Monday Monday มาเฮวันจันทร์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อทวันรักหงทองค่ะ หนูเลขที่ 24 ค่ะ วันนี้ว่าจะมาปลูกผักชีค่ะ ในดินก็จะมี กระจอกแล้วก็ดินที่เจาะไว้ แล้วก็ ดูว่าลายน้ำ แล้วก็เม็ดผักชีค่ะ วันนี้จะมาปลูกค่ะ
เอาอะไร เอาเม็ดอะไร
เม็ดผักชีลงไปแล้วขูด ประมาณ เซนติเมตรค่ะ
แล้วก็ทำดินกลบ
แล้วก็ทำดินกลบค่ะ รดน้ำค่ะ แล้วค่ะวันแรก นี่ค่ะ ผ่านไป1 อาทิตย์ค่ะ ต้นผักชีงอกออกมาค่ะ หนูรดน้ำทุกวันนะคะ ตอนนี้อาทิตย์ที่ 3 แล้วต้นผักชีหนูกำลังจะเติบโตค่ะ สวัสดีค่ะ
มองก็
อาทิตย์สนุกสุขคิด ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sunday วันจันทร์วันจันทร์ Monday Monday มาเทวันจันทร์ Tuesday ก็คือวันอังคาร เปิดบานเปิดบานหัวใจ Wednesday ก็คือใช่ไหมคำตอบคือใช่ วันพุธ Wednesday วันชาบาบะสบายดี หัวเราดีวี Thursday วันศุกร์วันศุกร์อาทิตย์ Friday โอ้เย Saturday ก็คือวันเสาร์ไม่เหงาว่าเรามากัน7 วัน7 วันสัป